สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำข้าวปั้นสามเหลี่ยมนะครับหรือว่าภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกกันโอนิกิรินะครับทำไมถึงจะมาทำครับเพราะว่าผมดูนะครับการ์ตูน Demon Slayer หรือไยบะแล้วผมเห็นพวกเด็กๆเขาทำมาให้พระเอกกับเพื่อนพระเอกอ่ะมันน่ากินมาก แต่ว่าข้าวปั้นสามเหลี่ยมเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าอร่อยแน่นอนอยู่แล้วนะครับมันทำให้คุณเนี่ยกินข้าวโดยที่ไม่อ้วนได้นะครับจริงๆคนชอบคิดว่าข้าวเนี่ยกินยังไงก็อ้วนเพราะแป้งมันเยอะเราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นน้ำตาลเยอะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมจะมาสอนวิธีนะครับที่คุณจะทำให้ข้าวเนี่ยคาร์โบไฮเดรตน้อยแป้งน้อยนะครับเป็น low carb ได้นะครับหลายคนคงงงนะใช่ไหมเพราะว่าเอ้ยกินข้าวให้ low carb ได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยวผมสอนให้นะครับวันนี้เราจะมีผู้ช่วยนะครับส้มนะครับขวัญใจเด็กแว้นนะครับ FC เรานะครับชอบส้มกันเยอะมากนะครับตอนแรกนะครับอย่างแรกที่เราต้องใช้นะครับก็คือข้าวญี่ปุ่นก่อนนะครับ แต่ก่อนผมชอบตักขาดหมดเลยแล้วไม่รู้จะเก็บยังไงแล้วต้องไปใส่หม้อนะครับวิธีง่ายๆนะครับที่เราจะทำนะครับเราเอาไส้หม้อออกมาก่อนนะครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรตกลง
หม้อนั่นแหละ
เรียกสบ้านๆเลยอ่ะเราเทลงไปนะครับไม่ต้องกะนะครับไม่ต้องมาแบบ1ถ้วยข้าวกับ1ถ้วยน้ำไม่ต้องนะครับเราเป็นคนไทยเราเป็นคนเอเชียเราใช้แค่นิ้วก้อยนิ้วชี้แล้วก็พอแล้วนะครับบางคนนิ้วก้อยยาวไงข้าวญี่ปุ่นเนี่ยคือองคุลีแถมอีกนิดนึงนะครับคือญี่ปุ่นต้องเพิ่มไซส์นิดนึงนะครับ
อ๋อ
สมัยก่อนเลยเนี่ยเขาจะล้างข้าวล้างครั้งแรกเพราะอะไรเพราะว่าต้องการเอาฝุ่นออกจากข้าวถูกไหมพอเราล้างฝุ่นออกจากข้าวเสร็จปั๊บเขาก็จะล้างครั้งที่2นะครับเราจะชอบคิดว่าการล้างข้าวเนี่ยคือแค่ล้างฝุ่นจริงๆไม่ใช่นะครับคือในข้าวเนี่ยมันจะมีภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า starch หรือว่ามันจะเป็นเหมือนแบบเมือกๆอ่ะผมไม่รู้ภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรนะแต่ไอ้ starch นั่นแหละจุดดีของมันคือมันทำให้เราอิ่มที่เรากินข้าวแล้วอิ่มเนี่ยมันเป็นเพราะ starch ที่มันเหนียวๆเมือกๆอ่ะ
ยางข้าวอย่างเงี้ยเหรอ
ยางข้าวนั่นแหละมันจะทำให้เราอิ่มนะครับพอเราไม่ล้างมันออกไปหมดเนี่ยมันก็จะทำให้ข้าวมันจะเหนียวๆนิดนึงนะครับแล้วก็มันจะมีแป้งเยอะวิธีที่ดีนะครับคือเราล้างข้าวเรื่อยๆล้างจนน้ำใสบางทีล้างไป10รอบเลยนะล้างแล้วขูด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 แบบนี้ด้วยนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะขูดขูดเงี้ยระหว่างล้างอ่ะแล้วก็เทน้ำทิ้งแล้วใส่น้ำใหม่เทน้ำทิ้งเนี่ยจนน้ำมันเริ่มใสนะครับน้ำนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องเปลืองนะครับคุณเก็บไปนะครับเอาไปรดน้ำต้นไม้ก็ได้นะครับแต่บางคนชอบคิดว่าเอ้ยถ้าสมมุติแบบไปล้างข้าวเนี่ยมันล้างวิตามินออกไปจริงๆผมบอกเลยว่าวิตามินในข้าวก็ไม่ได้เยอะมากนะครับมันไม่ได้เสียของขนาดนั้นนะครับมันเป็นส่วนมากจะเป็น starch เท่าไหร่วิตามินยังอยู่อาจจะมีออกไปบ้างแต่ไม่เยอะมากนะครับไปเราไปล้างข้าวก่อน
ไทยเรียกซาวข้าวพี่
จริงเหรอ
ใช่เขาเรียกกันซาว
อ่ะกูรู้ครึ่งกูเรียกล้างแล้วกันเนี่ยเราล้างไปเราก็ขูดอย่างนี้ไปด้วยนะเนี่ยพอขูดเนี่ยมันเอาข้าวเสียดสีกันมันก็จะยิ่งขูดฝุ่นขูดอะไรออกเร็วนึกออกไหมเนี่ยอันนี้คือน้ำแรกเนี่ย มันจะเป็นฝุ่นออกมาเยอะนะครับรวมถึง starch ด้วยนะเราก็เททิ้งไปอันนี้ส่วนมากจะเป็นแบบฝุ่นเป็นอะไรก็ตามที่เรารู้กันอยู่นะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อย เนี่ยทุกครั้งที่เราล้างไปก็แคลอรี่ก็จะหายไปบ้างนะแต่ไม่เยอะมากนะเมื่อกี้ข้าวหายไปด้วยเลย มันจะไม่มีทางใสเป็นน้ำเปล่าเลยนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ แต่ก็ให้มันใสพอสมควรก็พอแล้ว อย่างเงี้ยผมว่าได้แล้วนะครับ ผมบอกก่อนเลยแล้วกันนะครับเผื่อบางคนแบบอยากเข้ามาดูแค่เรื่องข้าวเนี่ยนะครับผมเข้าใจครับผมไม่พยายามเก็บคุณไว้ถ้าคุณไม่อยากนะครับสมมุติทั้งหม้อเนี่ยนะครับ1,000แคลอรี่หายไป50แคลอรี่โอ้50เองพี่ไม่คุ้มเลยแต่ผมมีวิธีที่จะสอนให้คุณเอาออกไปอีก300แคลอรี่ได้เลยวิธีหนึ่งนี่ง่ายมากคุณเอาข้าวเนี่ยไปแช่ตู้เย็น12ชั่วโมงเหตุผลเพราะว่าข้าวเนี่ยมันจะมี starch ที่ผมพูดเนี่ยแหละมันจะดูดซึมง่ายมากโดยเฉพาะข้าวขาวถ้าข้าวกล้องเนี่ยมันดูดซึมยากข้าวกล้องเขาเรียกว่า low GI food low GI food คือ glycemic index เนี่ยคืออะไรคือมันจะมีปฏิกิริยากับอินซูลินได้น้อยลง พวกคนเป็นเบาหวานเนี่ยกินน้ำตาลได้ แต่ต้องกินอาหารน้ำตาลที่มันเป็น low GI คนเป็นเบาหวานกินได้เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันเข้าไปมีปฏิกิริยากับอินซูลินน้อย เพราะฉะนั้นข้าวเนี่ยมันเป็น high GI food กินเข้าไปมันมีปฏิกิริยากับอินซูลินเลยนะครับ วิธีที่จะทำให้ข้าวเนี่ยกินโดยที่เป็น low GI food เนี่ยคุณเอาไปแช่ตู้เย็น พอแช่ตู้เย็นเสร็จปั๊บไอ้ starch ที่ผมบอกเนี่ยมันจะมีโมเลกุลของไฮโดรเจนเข้าไปเกาะตัวเอนไซม์ amylase มันกลายเป็น resistant starch starch ที่ย่อยไม่ได้ พอย่อยไม่ได้เสร็จปั๊บมันก็จะกลายเป็นเหมือนไฟเบอร์หรือว่าใยอาหาร แต่มันเป็นไฟเบอร์เวอร์ชันไม่เหมือนใยอาหารที่แบบออกมาตามปกตินะ มันจะเป็น soluble fiber ไฟเบอร์ละลายน้ำอ่ะ มันก็จะเข้าไปทำให้เลือดคุณดีขึ้น หินปูนที่ติดตามเลือดไขมันอุดตันก็ดีขึ้น ลำไส้ก็ดีขึ้น แถมไม่ดูดซึมเข้าไปเป็นแคลอรี่ คุณยังกินข้าวได้เหมือนเดิม แต่แคลอรี่น้อยไป 30% อ่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรบ้างครับสำหรับคนรักเนื้อนะครับเราทำข้าวปั้นโอนิกิริไส้เนื้อนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ไม่กินเนื้อแบบส้มนะครับเราจะทำไส้คลาสสิกเลยนะครับคือแซลมอน แต่แซลมอนเราจะใส่มายองเนสด้วยนะครับให้มีความกลมกล่อมลงไปหน่อยนะครับผมต้องเอาเนื้อมาทำ นี้สับนะครับแค่ 2 อันก็พอนะครับการกินข้าวปั้นเนี่ยจริง ๆ แล้วที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบกินเพราะว่ามันเป็นเหมือนฝรั่งเราจะเรียกแพนเค้กญี่ปุ่น ไม่ใช่โอโกโนมิยากินะเขาเรียกแพนเค้กญี่ปุ่นเพราะว่าการที่ตื่นเช้ามากินง่ายๆไปโรงเรียนฝรั่งมันชอบกินแพนเค้กคนญี่ปุ่นก็จะกินโอนิกิริแล้วมันพกพาไปกินง่ายแล้วอร่อยด้วยนะครับแต่จริงๆมันไม่ใช่ข้าวเอามาห่อสาหร่าย ยัดไส้กินนะครับมันมีวิธีหลาย ๆ อย่างด้วยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับอย่างแรกเลยเดี๋ยวผมขอใช้เขียงนิดนึงนะครับผมจะตัดเนื้อเนื้ออันนี้ที่ผมเลือกคือ flank steak นะครับไขมันมีบ้างแต่ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับแล้วอีกอย่างอย่างที่ผมบอกว่าคุณกินไขมันจากเนื้อเนี่ยจริงๆมันไม่ได้แย่มากนะครับเพราะว่าไขมันจากเนื้อเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสร้างฮอร์โมนเพศชายได้นะครับเขาเรียกว่า saturated fat ไขมันอิ่มตัวเนี่ยที่มาจากเนื้อวัวเนี่ยมันเป็นส่วนผสมของการที่ร่างกายเราต้องสร้าง growth hormone นะครับเพราะฉะนั้นใครเล่นกล้ามอยู่นะครับเนื้อวัวเนี่ยมันเป็นโปรตีนที่แบบจุดดีที่สุดของมันเลย มันมีครีเอตินธรรมชาติ เป็นสารอาหารหนึ่งที่ทำให้พลังงานเรากลับมาหมุนเวียนใช้ได้นะครับ ATP นะครับพอใช้แล้วเป็น ADP นะครับถ้าอยากจะหมุนเวียน ADP กลับมาใช้ได้มันจะเพิ่มฟอสเฟต1อันนะครับกลายเป็น ATP อีกทีหนึ่งนะครับครีเอตินช่วยคุณได้ มีตาม
มีความรู้มากเลย
คลิปเราต้องมีความรู้สิใช่ไหมไหนๆจะทำอาหารแล้วก็มีความรู้คุณจะได้กินอร่อยขึ้นเราใส่ ซอสเทริยากิลงไปนิดนึงนะครับระหว่างหมักนะครับโอเคก็แค่นี้ก็ได้ส้มเพราะเราไม่ได้จะใช้มันทำอะไรเราใช้มันหมักกินนิดนึงนะใส่ลงมาเลยครับเราใส่กระเทียมสับๆไปนะครับไม่ต้องเยอะไม่ต้องน้อยนะครับปานกลางนะครับใส่ซีอิ๊วญี่ปุ่นนิดนึงนะครับเดี๋ยวภาษาญี่ปุ่นมันเรียกว่าอะไรโชยุนะครับเกลือประมาณสัก2หมุนพริกไทยดำหรือว่าถ้าคุณไม่มีก็พริกไทยกินกับก๋วยจั๊บก็ได้นะครับพริกไทยขาวอ่ะใส่ไปนะครับอันนี้คือการปรุงนิดนึงนะครับมันก็จะกลายเป็นอยู่ในหม้อไปแล้วนะครับ แล้วเราก็วางไว้ ระหว่างเรารอไปทอดส่วนแซลมอนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคุณลอกหนังก็ได้นะครับหรือว่าคุณไม่อยากลอกหนังก็ไม่ต้องลอกแล้วแต่นะครับคือมันไม่ได้แบบเป็นอะไรที่ต้องลอก นะครับไม่จำเป็นต้องสวยไม่จำเป็นต้องอะไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมายีมันออกอยู่แล้ว ดื้อนะเนี่ยหนัง
หนังเหนียวพี่
แซลมอนนี้หนังเหนียวมาก
Burning down the walls, we let the monsters in, and now we're running down the halls. No, we can't let them win. There's an evil inside that is lurking way down below, and if I can't hold to my breath, then I'm bound to become hollow. Can you say that I've disappeared? Can you say that I wasn't there for you when you went into hiding on the front steps of your porch? And hey! But I put out that torch.
เสร็จแล้วข้าวเรานะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาเอฟเฟกต์อย่างเทพหน่อยโอ้สังเกตได้นะครับข้าวเรามันจะดูแบบเฮ้ยพี่ทำไมข้าวพี่มันดูเป็นแบบเม็ดๆแยกๆใช่ไหมเพราะว่าเราล้าง starch ออกไปหมดแล้วไง นะครับ เดี๋ยวเราชิมข้าวนิดนึงก่อน ไม่สุกล้อเล่นล้อเล่นสิ่งสำคัญนะครับตอนเราล้างมือเนี่ยอย่าไปแบบ ช่วงโควิดด้วยนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนล้างคือใส่สบู่แล้วเล็บคุณเนี่ยอย่าลืมนะครับถ้าคุณมีสัตว์ที่บ้านด้วยนะครับไม่ใช่สามีคุณนะครับที่บ้านเลี้ยงสัตว์ปะมีเนี่ยผัวกูเนี่ยไม่ใช่นะครับขูดอย่างนี้ด้วยนะขูดเล็บด้วยนะครับแล้วก็ล้างประมาณสัก20วินะครับดีมากพอล้างเสร็จปั๊บเช็ดมือนิดนึงก่อนสิ่งสำคัญเลยคือใช้น้ำดื่มก็ได้ใช้น้ำก๊อกก็ได้นะครับประมาณสักแก้วหนึ่งแล้วก็น้ำส้มสายชูที่ทำจากข้าวนะครับแต่ถ้าไม่มีนะครับก็ใช้น้ำส้มสายชู ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ไม่รู้จะดมน้ำส้มทำไมใส่ลงไปสักประมาณ1/3ของถ้วยแล้วกันนะครับประมาณนี้อย่าเยอะมากนะครับสิ่งที่น้ำส้มมันจะทำคืออะไรครับมันจะทำให้ข้าวเนี่ยไม่ติดเกินไปไม่เหนียวเกินไปกินแล้วติดมืออย่างแรกนะครับอย่างที่2คือมันจะทำให้ไอ้สตาร์ชเนี่ยอะไรอีกแล้วนะครับมันถูกเคลือบไว้อีกทีหนึ่งด้วยนะครับมันก็จะทำให้ข้าวเนี่ยย่อยยากขึ้นอีกนิดนึงแต่มันเป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่ต้องทำข้าวโอนิกิริอยู่แล้วแล้วก็เกลือนะครับคุณจะใช้เกลือโต๊ะทั่วไปก็ได้คุณจะใช้เกลือฮิมาลัยเหมือนของเราก็ได้นะครับแล้วก็มาดูข้าวเรานะครับข้าวพอได้อยู่นะครับอย่างแรกนะครับที่เราต้องทำคือ เอามือเนี่ยจุ่มลงไปในนี้ถ้าเป็นน้ำเย็นจะดีนะครับเนี่ยเอามือจุ่มไปแบบนี้พอจุ่มไปเสร็จปั๊บเนี่ยเอาเกลือ ใส่ตรงมือเราทั้งสองฝั่งนะครับเนี่ย ถูเสร็จปั๊บหยิบข้าว ขึ้นมาแล้วปั้นนะครับเนี่ยจะร้อนอยู่มันเลยมึงพยายามทำให้มันเป็นอย่าไปบีบให้มันเป็นโมจิเลยนะ ให้มันเป็นแบบรูปทรงแต่ว่าก็ยังมีอากาศอยู่ข้างในอยู่บ้างนะบีบประมาณเท่านี้นะครับก่อนแล้วก็กดลงไปทำเป็นแอ่งนะครับอย่างนี้แล้วก็แซลมอนใส่ลงไปไม่ต้องเยอะมากนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นขนมปังสังขยาไส้ทะลุไส้ไหลไส้นู่นไส้นี่นะครับมีประมาณหนึ่งพอนะครับจริงๆแล้วถ้าพวกญี่ปุ่นแม่งล่อสองมือได้แต่ตอนนี้ข้าวผมมันร้อนผมขอมือเดียวก่อนนิดนึงนะครับแล้วเราก็ปิด อย่างนี้นะครับแล้วคราวนี้ ท่านี้ มันอาจจะดูทะลึ่งแต่มันไม่ใช่นะมันเป็นท่านี้จริงๆนะครับลองคุณไปดูได้ ใช้อย่างนี้นะครับอย่างนี้ เพื่อทำให้เป็นสามเหลี่ยมญี่ปุ่นบางทีเขาชอบกินเป็นสี่เหลี่ยมก็มีเป็นกลมๆก็มีนะครับ มันเห็นไหมมันไม่ค่อยติดเพราะว่าเราใส่น้ำที่มีน้ำส้มสายชูอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ แปะไว้ แค่นี้นะครับข้าวไอสาหร่ายไม่ต้องเยอะมากนะครับมันเป็นแค่ ส่วนหนึ่งให้มีรสชาติรวมกันนะครับ
แค่นั้นจริงๆเหรอ
แค่นี้จริงๆครับนี่เราก็วางไว้นะครับ สวยไหม อันที่สอง เริ่ม แต่กล้องบอกเดี๋ยวเลยนี่ครับจะเป็นอย่างนี้นะครับล้างมือเลยมึงไอ้ฟาน นะครับนี่เราวางแบบนี้ก็ได้นะครับจากอาหารที่มันดูเป็นแบบอาหารโคตรอะไรก็ไม่รู้ทำให้คนอื่นกินไม่มีใครอยากกินแต่ถ้าเราวางอย่างนี้มันดูหรูขึ้นมาทันทีฮะมันจะดูรู้สึกว่าเฮ้ยโอเควางบนเขียงก็ได้นะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยแตงกวาดอง ของส้ม แซลมอนนะครับ อันนี้ตากับเจมแบ่งกันเราเล่นเดี๋ยวเราทำให้เขานะครับเรามากินชิมกันก่อนดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ
อร่อย
อร่อยไหม โดนแม่ตีอ่ะถ้าแม่ไปญี่ปุ่นอ่ะ
พี่สนามบินมา
จุ่มน้ำเสร็จแล้วก็เอาข้าว
ข้าวไปเลยเหรอ
ใช่เอาข้าวเราก็ใส่ไส้ ปั้นชั้นล่างก่อนแล้วก็ปั้นชั้นบน
เนี่ยเขาทำอย่างนี้ไหม
ใช่เหรอ
เนี่ยดู
พี่ญี่ปุ่นหรืออีสานนั่นน่ะ ผมว่าผมเป็นเชฟได้
ไหนดูดิของเด็กฝึกงาน กลับไปทำเองด้วยนะ
กลับไป ซื้อกิน พี่มือผมลื่นอะ
Can't hold to my breath, then I'm bound to become hollow. Can you say that I've disappeared? Can you say that I wasn't there for you when you went into hiding on the front steps of your porch? And I reflected on the memories, but I